นี่นกไม้ ตัวนี้ไม่ใช่โซ่นกต่อมาเลยแต่ว่าเนี่ย
เออนกต่อนกต่อ เออไม่กลัวนก เวลาเขาเรียกง่าย
เป็นนกเสียงหน่อยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ นี่นาโคกหินแห่ก็ มาจังหวัดพิจิตรนะครับผม กสิมา เมืองนกคือเก่าแล้วครับผมวันนี้เปิดราคาแมงนกพออยู่พิจิตรครับ วันนี้ผมก็มางานบุญเนาะครับเนาะ เป็นงาน เป็นบุญของพี่สาวครับพี่สาวอยู่จังหวัดพิจิตร เมืองชาละวันนี่นะครับผม พี่น้องก็เตรียมเงินใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับผม นาโคกหินแห่ไปใส่นี่สิเปิดแบงค์ให้พี่น้องได้ จูใจเลยครับผม ไปรับชมกันนะครับผม เอาเด็ดครับตัวนี้
ครับนั่นนกต่อ
นกต่อสิพ่อตัวนี้จะกุ้งเลยครับ
กลุ่มเดียว อันนี้ของกูค่อย
ตัวนี้นะ
อันนี้กลุ่มเดียวนี่ของกูค่อย
ตัวนี้สองกุ้งไห่พ่อ
อันนั้นกลุ่มเดียวนั่นต่อได้หลายตัวนึง
อ๋อ เอาตัวนี้กันพ่อตัวนี้กุ๊กเดียวสิครับผม
ตัว
ตัวไหนพ่อว่านกต่อตัวใดเนี่ย
มันมีนี่ตัวนึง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 มันมีสี่ตัว
หนึ่งตัวนี้เห็นบ่
ครับ
หนึ่งตัวนี้บ่ครับ
ครับ
สองตัวนี้เห็นบ่พ่อ
สามตัวนู้นสี่ตัวนู้นตัวนึง สี่ตัว เออเอาเดี๋ยวเออ
มันตื่นผมหมดแล้ว
เออ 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 เออ
ยังไม่ถอยออกจังหน่อยนะพ่อเนาะ
จะไปฟังเสียงสองตัวนั้นฟังเสียงนี่แต่ตัวนี้
ตัวนี้เสียงไหนนี่พ่อตัวนี้
เสียงใหญ่
ตัวตุ้มแรกเนี่ย
เสียงใหญ่มั้ง
อ๋อตัวนี้เสียงใหญ่เห็นบ่ครับกุ๊กเดียวเสียงใหญ่
อันนั้นมีสองกลุ่มอยู่ตัวนึง นั่นกลุ่มเดียวมีสองกลุ่มอยู่ตัวเดียว ผมวนผมเลย แบตหมด ชาร์จแบต
ได้เฉลยอีกตัวละพ่อตัวนี้
ตัวนี้ได้
เอาเบิ่งรถ ฮะ
ห้าหกตัว
ตัวนี้เฉลยหาหกตัวแล้วครับ เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ตัวนี้เป็นนกแดงครับเฉลย ก่อนว่าเฉลยหาหกตัวครับตัวนี้
ต่อขึ้นมาเรียกปั๊บขึ้นยอดไม้ขันเลย
ตัวนี้ขึ้นยอดไม้ขันเลยเดี๋ยวว่า
เรียกนกเลย
เออ คาร่มเลยครับคาร่มเป็นไง
ถ้าได้ยินเสียงนกป่าแล้วออดตายเลย ขันไม่หยุดไม่หย่อนออดนี่นะ
ครับ
ไม่เข้า
กุกเดียวเสียงใหญ่ ตัวนี้ตัวที่สองของพ่อนกต้อเนี่ย
ครับครับ
ครับย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง
โน่นตัวโน่นตัวนั้นหำเอาตัวโน่นไปเลย
ครับ
มันเรียกไม่เชียวไม่ใช่
ตัวไหนเป็นตัวเลี้ยง
ตัวเล็กนู่น ตัวนั้นได้สองตัวแล้ว
ครับโอ้ตัวนี้ก็ไล่งามพี่น้อง ตั้งดินน้อยๆครับมันตื่นคนครับครับเปลี่ยนแสงเลยพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ก็
สวยสวยครับนี่ตัวที่สองครับนกต่อ
นี่ตัวนี้กับตัวโน่นละตัวโน่นต่อได้หลายสองตัวแล้วนี่
ครับ อันนี้ก็นกต่ออยู่นะพอเนาะ
ตัวนั้นยัง ตัวนี้นกใหม่ ตัวนี้เริ่มขาด
นี่นกไม้ ตัวนี้ไม่ใช่โซ่นกต่อมาเลยแต่พ่อเนี่ย
นกต่อนกต่อ
โอ้ตัวนี้ลายงามครับ
เนี่ยสองกุกห้อย
ตัวนี้เท่าไหร่จะกูเดี๋ยวพ่อ
สองกุกห้อย
สองกูหอยป่ะครับ
กุกเดียวสองกุกแบบสองกุกห้อยเรียกสองกุกห้อย
ดินตรงนี้ตื่นกล่องครับ
นอนกุกเดียวนอนขำนอนคูนอนเรียกหานกนะ
อันนี้เอาเลยพ่อ
เออ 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 ไอ้โน่นน่ะไม่ต้องกลัวครับไล่เขาไม่เรียกง่าย
เดี๋ยว
ผมเรียกกำแพงกระเยง มันติดกรงไอ้ขามันติดกรง
เอาขายไปทั้งพ่อ
ขามันติดกรงแต่มันต่อได้ได้ไม่ตาย
มันเป็นนกขาเป๋บ่ก็เลยไปครับบัดนี้
มันแม่นนกมันขาแบบมันติดกรงไปขาเป๋
โอ้บัดนี้ขามันได้หลุดติครับ
ไม่ไอ้เนี่ยขามันก็ มันขัดอย่างนั้นกระดูกมันได้ได้นั่นได้
พี่น้องภาพย้อนแสงหน่อยนะครับ
ต่อได้เรียกได้
ตื่นคนนะครับ นกต่อมี4ตัวนี่เด้อพ่อ
ครับครับตัวนี้นกใหม่
เดี๋ยวนี้นกไม้ พ่อจดคู่เด้อพ่อ จดคู่ให้เบิ่งเนี่ย
เร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วดิ
เหยาอยู่ได้พอเนาะ
เอา
แต่ตัวนี้ดูก่อนนะพ่อเนาะ รับชมมาแล้วพี่น้องเด้อพิจารณาเอา สองตัวนี่ตัวใดเขาล่มดีกว่ากันพ่อ
ทั้งคู่
ทั้งคู่เห็นบ่
สามตัวเนี่ยมีอารมณ์ดีทั้งคู่
เออ เอาตัวนี้คู่นี่ผ่านแล้ว ใส่อีกตัวสองตัวนึงอ่ะ โอ้เกียนนี่พอตัวนี้ เอา
เร็วๆ
โอ้แต่ว่าเกียนเลยนะพ่อเนาะ จะเลยสองสามตัวติพ่อ
อืม
เอาเป๋มาใส่ดูพ่อป่ะเนี่ย
ไม่ได้ออกไปโดนนานแล้ว
พ่อเอาได้บ่ล่ะ
ได้ มันต่อได้สองตัวแล้วตัวนี้
โอ้มันจะตัวงามนะพ่อเนาะ
นกมันหังหมดแล้วมัน
เออ
ตื่นคนมาเอามาเรื่อยทุกวันเนี่ย
เออ
ไก่มันตื่นดูไก่มาได้มั้ง
ใช่แม่นอยู่
เร็ว
เอาเลยจวดจวด
แต่ตัวนี้มันเรียกนกนี้พดไอ้สเปนเนี่ยแพงเนี่ย
บ่
ไม่กลัวนก อะไรเขาเรียกง่าย
เป็นนกเสียงหน่อยทั้งคู่ด้วยเหรอพ่อ
ไม่น้อยมันยังไม่ปล่อยเสียง
เต้
ไม่ปล่อยเสียงอารมณ์ดี
โอ้สุดยอดพี่น้องแจ่มๆครับ สนับปีกงามครับ นี่ดูนะพี่น้องเด้อ เอา ตัวนี้ก็เฉลยอีกตัวแล้วพ่อนี่
หรือยังไม่ทันได้ครับ
อ๋อ
ไอ้คาร์บอนเนียได้คาร์บอนเนีย
อ๋อเพิ่งแรกเขาไปเนี่ยนกจักนกปีหนึ่งบ่พ่อ
2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว เอาเอา เอา เอา ใหญ่
โอ้ ดูไว้ตัวนี้พ่อ ดู
เล่นหมดแล้ว3-4 ตัวนี่
เออที่ตัวนี้ที่ดีครับ
เอาตัวไหนก็เอาแต่ตัวนี้ ของลูกของลูกชาย
อืม
ของหลาน มันซื้อไว้แล้วตัวนี้
โอ้ของลูกชายบ่
พอซื้อไว้แล้วหลานมันจะขึ้นบ้านใหม่มันจะซื้อไว้ขึ้นบ้านใหม่
อืม
เนี่ย3 ตัวนี่เลือกเอาเลย
นอกจากนี้มีอีกบ่เนี่ย
มีสองคนไม่ทันขันนกใหม่
บ่
ไม่ทันอาจอะไรเนี่ยมีตัวนี้
อืม
มันกลัวคนย้ายมาเอาตีไก่เรื่อยย้ายไปย้ายมา
นกต่อเหลืออยู่3 ตัวนี่บ่พ่อ
นกอะ
นกต่อนี่มันมีอยู่นี่บ่
นกต่อมีอยู่3 ตัว 4 ตัวนี่แหละ เอาเอา
ตัวนี้แล้วท่านได้เฉลยเกียร์นี่แล้วเนี่ย
มันต่อได้หมดแล้วนก
บ่
เขาไม่ได้หมดแล้ว มันเรียกจะมีขาย
พ่อมันจะเอานกมาให้เบิ่งครับ พี่น้องก็รับชมเบิ่งนำกันไปเรื่อยครับ ชอบตัวใดมักตัวใดก็ จะคุยกันครับผม เบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าค่ายนี่ก็เด็ดอยู่ครับผมเอาก็พอได้เด้อพี่น้อง โอ้ เจ้าไว้พอตัวนี้ ขนาดนกฝึกนี่นะพ่อเนาะ
มันไปอาบดีดีมันคนยากย้ายไปย้ายมาตีไก่เลย
แม่นบ่พ่อ
เอ้าเนี่ยกระดิกเนี่ยอาจจะหมายตอนไล่เลยอย่างเงี้ยเรียกนกหมายเรียก
ขามันเจ็บติพ่อ
ฮะขามัน
ขามันเจ็บบ่
ขามันติดตุ่มนี่แหละผม เอา เสียงดี
อืม โอ้จะได้ขามันเนาะพ่อเนาะ ขามันบ่นั่นนี่เสียหายเรื่องขามันนี่แหละพี่
ว่าเราไม่เล่นสบายไก่นกไม่ต้องกลัว เล่นได้เรียกใส่ไล่มันเนี่ยง่ายเขาคือมันเนี่ยยอดไม้เอาได้เรียกจากจากนะ
เออ
ไม่เอาเขะกลัวเลย
สุดยอดนี่เนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวนึงเอา เนี่ย เดี๋ยวเอาตัวนี้เขา
ได้ป่ะ ครับ
เอาตัวนั้นมาใส่
ตัวอะไรครับมาตัวนี้ ตัวไหนคือสิบ่คู่ดอกมีเท่านี้เดี๋ยวพ่อนกต่อ นี่บ่1 2 3 4ที่พ่อปลดมานี่บ่
ไม่มีเนี่ย
แล้วพ่อเอาหอยยังกันเลยครับ โอ้ตัวนี้ก็งามครับ แล้วปีกที่เลยพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ
เอา
ตัวนี้อายุกงหลายปานใดแล้วพ่อเนี่ยตัวแรก
ว่าอะไรนะ
ตัวนี้ตัวแรกเนี่ยอายุกงโดนไปแล้วเนี่ย
อายุอ่ะ
ครับ
โอ้นก2 ปี 3 ปีนั่นไง
ตัวแรกนะครับ 1
ที่ไอ้ไปงวดนี้แล้วมันไอ้เขาไปเนี่ยมัน
2
นกปีเดียว
3 4แล้วพี่น้อง ไล่จากนี้ไปเด้อ
เอา
โอเคฟัง โอ้ย เสียวอยู่ดอกพ่อ โอ้
เออไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูนกกัน ไปจับนก2 ปีปี2 ปี
ตัวนี้เป็นจักกุกเนี่ยพ่อเนี่ย ตัวนี้จักกุกครับเนี่ย
มีสองตัวมีตัวไม่รู้ตัวไหน
อ๋อ อันนี้นก2 ปีแล้วพี่น้อง นับปีครับ งามๆเลยครับ
เนี่ยตัวนี้นก คอกเดียวลูกเดียวเวลาติดต่อได้มาครูไอ้ตัวที่ไม่คันที่
อ๋อคู่กันนะครับ ตัวนี้ก็อายุกงโดนไปแล้วพ่อเนี่ยฮอตปีไปตัวนี้ฮอตปีไปครับ
เนี่ย โอ้ปีกว่าตัวนก
อ๋ออยู่นี่พี่ปีขึ้นเนาะพ่อ
ปีกว่า ปีกว่าปีกว่าหมด
โอ้แต่ตัวงามเนาะพ่อเนาะนกแถวนี้เนาะ นกทุ่นแถวนี้แต่ตัวงามเลยต้นแถวพิจิตรเนี่ย พ่ออยู่เดี๋ยวนี้อยู่พิจิตรอยู่อำเภอใดครับนี่ตอนนี้เฮาอยู่
อยู่อำเภอบึงนาราง
ฮะ
บึงนาราง
อำเภอบึงนาล่างเนาะพ่อเนาะ
หมายมันได้งาม ตะกี้มันขันหมดทุกตัวละ แต่ก็ยังไม่อังอาจคัก
แล้วตัวนั้นเดี๋ยวพ่อ ตัวนี้นกไม้กันบ่ครับ
ไอ้นกใหม่มัด นก
โอ้ก็จะ
ปี2 ปีปี2 ปี
โอ้ยหมองแขนมาเที่ยวก้อนนี่ยังบ่หลายปานนี้เนาะเที่ยวนี้หลายคัก โอ้สารสีงามครับ
นี่เสียงใหญ่ดูไหม
อืม
ไอ้ตัวกี้ก็เสียงใหญ่นู่นน่ะ
ตัวนี้เสียง พ่อมีแต่นกป่าหมดเลยเนาะบ่มีนกผสมเนาะครับเนาะ
ป่า นกเพาะเนี่ยนก เพาะหลังบ้านนี่
มีบ่
มีเจ้านกเพาะตัวนั้นอันนั้นไอ้นกขาว
อ๋อนกขาว บ่อันบ่เพิ่นพ่อขังอยู่นี่มีแต่นกป่าล้วนเนาะพ่อเนาะ
นกป่าล้วนไม่มีนกเพาะอะไรนู่น
อ๋อ
นกตัวนั้นเสียงใหญ่
ครับ
นกมีแต่นกป่าทั้งนั้น
เดี๋ยวพี่น้องเสียงไง
ตรงนี้ขายได้เยอะตัว400 500
ครับ
ไอ้นกต่อนี่มันก็เขามันเป็นพันนี่
ครับ พ่อเนี่ยเฮ็ดเองติพ่อนี่
ครับเห็นเอง
โอ้ นี่พ่อสายปีนบ่นี่ ปีนบ่นี่พ่อ เด้อพ่อคือพ่นสีงามแท้
เอ้า สี่มันย่างกินอันนี้มันกินลวด
เตี้ย
ลวดมันไม่ใช่ลวดเป็นเนี่ยอย่างนี้มันลวดเป็น
เท่าใดพ่ออันนี้เพิ่นเนี่ยอันละเท่าใดนี่
ผมก็ถ้าทำขายก็อย่างน้อยๆก็ 600-700แต่อันเนี้ยเราจะให้ลูกไปลูกหนึ่งให้เลือกเอาไปลูกหนึ่งเอาสองชั้นเอาชั้นเดียวขอ 300
อืม ครับ อืม โอ้งามๆพ่อเพิ่นเนี่ย
บอกไว้ก่อนคุยกันก่อน
ครับครับครับแม่น
ราคาพอฟังนะมันซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วราคาเนี่ย
เออ ครับ โอ้พี่น้อง เพิ่นเนี่ยสุดยอดเลยครับ
แล้วยืมกันมานั่นอันนั้นยืมลูกใหญ่แล้วยืมกันมา
งามๆพ่อ ใส่สาวฮักโป๊ะเลยเลยครับ แล้วอันเดี๋ยวมาถามกันนี่พ่ออันเลี้ยงนกมาจักปีแล้วนี่ถามครับ
ลอย นกอ่ะ โอ้ยผมเลี้ยงตั้งแต่
เว้าสู่
อายุ
ฟังแหน่
30เดี๋ยวนี้อายุ60 64 65นะ
อืม ครับ
เล่นตั้ง30ไก่
อืม
เนี่ยเล่นมาแต่ก็ออกโรงเรียนมาเลย
ครับ
แต่นกอ่ะ
แล้วพวกแล้ววิธีเฮาเอายานกบ่พ่อ
เนี่ย
พวกยามันบ่มีบ่บอกแหน่
นกถ้านกซึมนกไม่ขันนกอย่างออกซี่ใส่ในน้ำสัก3
เออ เออ
หรือ 4 ที
อันนี้นกอิหยังอันนี้เว้าเรื่องอันนี้ก่อน ที่พ่อบอกผมเนี่ยเลี้ยงหยังนี่นกหยัง
นกเขาเราเนี่ยถ้ามันซึมมันเหงามันไม่ค่อยป่งนะ
เออ ครับ ครับ
ออกซี่เราเนี่ยออกซี่เราใส่สัก3 หรือ 4 ขีดเขาในน้ำเลย
อืมออกซี่ติพ่อ
ออกซี่
ยานี่มันยาโบราณบ่ยาสูตรใหม่บ้านเฮาแม่นบ่ครับ
มาแม่นยาฉีดงัวฉีดไก่ฉีดหมานี่นะ
อืม
มันแก้เป็นหวัดแก้ คออักเสบอะไรอย่าง
ครับ
นั่นมันมีอยู่กล่องมันมีอยู่
ครับครับแล้วพวกอันสมมุติเฮาขี้เหลี้ยงขี้ขาวนี่เด้ขี้เขียวขี้ขาวนี่เด้
นกอ่ะ
เฮาอยากให้มันกินครับนกเขานี่สูตรเลี้ยงนกเขานี่พ่อ
มันไม่มีแล้วเขาซื้อยาเนี่ยใช้แต่เนี่ยมันซึมถ้ามันซึมมันเหงาไม่กินข้าวกินน้ำถ้ามันเป็นสิวมันไปอย่างนึงแต่มันซึมเนี่ยเอาซี่แค่วันเดียวก็
อืม ครับ
ฟื้นลื่น ไม่มีเหงาไม่หงอย
ซุมบัดนี้สูตรยาคึกเดี๋ยวบัดนี้บอกพี่บอกน้องเขาแหน่
ยาคือมันไม่มีนะผมเลี้ยงได้หัวอาหาร
หัวอาหารหยังพ่อ
แต่หัวอาหารไก่น้อยเลี้ยง
เรียนสูตรนำกันพี่น้อง
ไม่ต้องตลอด
อาหารนี่แหละครับสูตรคึก นี่ละสุดยอดนะเนาะพ่อเนาะอาหารตลาดเนี่ยเนาะพ่อ
ที่เลี้ยงอยู่
สมมุตินกเป็นสิวนี่นะครับผม
ซิว ไม่เคยรักษาบางที
สูตรบ่ละ สูตรที่พ่อไหม
ไม่เคยรักษาที่ซิวนี่
เด้
แล้วเป็นสิวก็เอาข้าว เห็นแล้วพี่ชาย
ครับครับ
ก็เรียกเอาข้าวกระยำพริกแดง
ครับ
แกงอะไรก็ได้อะไรก็ได้ยำปนมันเขาบอกอาหารมันข้าวมันข้าวสุกของเราเนี่ยมันจะหายทันที
ครับ
เห็นพี่ชายก็เห็นเหมือนกันนะ
อืม
แต่นกผมไม่เคยเป็นสิว ไม่เคยเป็นสิวนะแต่เห็นไอ้มันซึมมันเงาเนี่ยมี
ครับ
พวกซึมเงาเนี่ยมี ไอ้พวกสิวนี่เห็นพี่ชายเขาเลี้ยง เอาก็ยำข้าวพริกแดงแกงแดงพริกขยำข้าวสุกเราเนี่ยเอาไว้ในกรงมันจิกกินเองเลยแก้กินไม่สิวเราเนี่ย
ครับ ครับก็ได้เวลาพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอำลาพาจากพ่อมาเบิ่งนกนำเพิ่นแล้วก็สิได้อำลาพาจากกลับบ้านกลับช่องเราแล้วครับผมเดินทางกลับกรุงเทพคือเก่าแล้วครับ พี่น้องท่านใดอยากได้ก็เดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรนำสพรไว้นะครับผม เดี๋ยวสิโทรมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมเงินใส่กระเป๋ากันไว้เลยครับผม ผู้ใดอยากได้ สายอ่างริวตันสิบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะ มีนกต่อคารมเนี่ยนะครับเสียงดีๆ เสียงใหญ่เสียงน้อยมีหมดครับ ถ้าพี่น้องใจเย็นเนี่ยเอาไปแล้วก็เฮาก็ คอยไปนั่นจักหน่อยเนาะ ไปขุนไปหยังจักหน่อยจังสิเล่นได้ ก็ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกันตลอดมานะครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นาโคกหินแห่ ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับสวัสดีครับ